สวัสดีครับ พบกับช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์นะครับ วันนี้ จะพามาดู โสมป่าที่ปลูกไว้ออกดอกแล้วครับผม นี่นะครับ เพราะเราปลูกไว้นะครับ เขาจึงออกดอก เร็วกว่านะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะชัดๆนะครับ โสมป่าหรือว่าโสมพันปีนั่นเองนะครับแถว ภาคกลางที่เขาเรียกนะครับนี่ครับ ลักษณะดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ออกมา2ดอกแล้วก็3ดอกแล้วกำลัง ตูมๆจะออกอีกดอกนึงนะครับ พื้นที่ของเขานะครับจะอยู่กับหินนะครับหินอย่างเดียวที่ว่าจะปลูกแล้ว <coughs> จะให้เขาเป็นนะครับ คือต้นเขาใหญ่แล้วนะครับ นี่นำมาปลูกไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นโสมป่าโสมไทยเรานะครับ โสมป่าหรือโสมพันปีนั่นเองนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็ บริเวณแถวนี้นะครับก็จะมีพวกโสมป่านะครับที่ว่า ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0987178531 นะครับ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมดู นี่นะครับดอกเขาก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ถ้าอยู่ในกระถางยิ่งสวยนะครับ การกินก็ไม่ยากนะครับเอาไป หั่นเป็นแว่นตากแดดแล้วก็ เอาไปชงร่วมกับน้ำชาหรือว่า เอาไปต้มกับอะไรก็ได้นะครับกินได้รับประทานได้ทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆปังๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับโสมในช่วงนี้นะครับ กำลังเลยนะครับกำลังเลยนะครับช่วงฝนนี้กำลังแตกยอดอ่อน ประสิทธิภาพกำลังดีเลยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้นะครับ แล้วเรา นี่นะครับดูนะครับ ใบของเขานะครับก็จะออกนี่นะครับประมาณนี้นะครับใบของเขา นี่นะครับใบของเขาสวยๆนะครับ เนี่ยก้านก็จะก้านของเขานะครับสังเกตดูท่านผู้ชม ก้านของเขาก็จะ ทางบนนะครับบนที่ขึ้นเลื้อยอย่างนี้ก็จะแดงนะครับเนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับก็จะแดงใต้ท้องเขาก็จะเป็นออกสีเขียวๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ก็ฝากติดตามคลิปทุกคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในแนวทางในการทำคลิปนะครับ ดีไม่ดียังไงลองคอมเมนต์ กันเข้ามานะครับ แล้วผมจะนำไปปรับปรุงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม